เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทาง พระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายสบาย ไม่ถึงกับเปลือกตาปิดสนิทนะจ๊ะ หลับตา เบาๆเพื่อปลือตา นิดหน่อยนะจ๊ะ ไม่ถึงกับเปลือกตาปิดสนิท แล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน แล้วก็ผ่อนคลาย ทั้งเนื้อทั้งตัว ตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้า ศีรษะ ลำคอบ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ก็ให้ผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน แล้วก็ รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ใจที่ประกอบไปด้วยเห็น จำคิดรู้ กระจายกระจายไปในที่ต่างๆคิดไปในเรื่องราวต่างๆนำกลับมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆสบายๆศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ เป็นตำแหน่งที่สำคัญนะ เป็นที่หยุดใจของเรานะจ๊ะ ในตำแหน่งเดียวกับ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว เมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ใจท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ที่อยู่ในกลางท้องเราในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ ใจท่านนิ่งอยู่อย่างนี้แหละ หยุดนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ ถ้าใจของท่านก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ เหมือนกับเพชรที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็น ไม่แสบตาไม่จ้าตา ซึ่งท่านเรียกว่าดวงปฐมมรรค ในดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ ความสว่าง และใจท่านก็นิ่งอย่างเดียวเรื่อยไปเลย นิ่งในกลางดวงปฐมมรรค กระทั่งผ่านเส้นทางสายกลางภายใน เป็นแนวดิ่งลงไปเนี่ย เข้าถึงดวงธรรมต่างๆ เช่นดวงศีลสมาธิปัญญา ดวงวิมุตติแล้วก็ดวงวิมุตติญาณทัศนะ และก็เข้าถึง กายในกาย จนกระทั่งบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อท่านบรรลุแล้ว ท่านก็นำมาถ่ายทอด แด่พระสาวกทั้งหลาย เมื่อทำตามคำสอนของพระองค์แล้ว ก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ตามพระองค์ไปด้วย เพราะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้จึง เป็นตำแหน่งที่ สำคัญที่สุด ในชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนานะจ๊ะ นี่ตำแหน่งนี้ สำคัญกว่าทุกตำแหน่ง เราจะต้องนำใจกลับมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย จึงจะเรียกว่า เดินตามรอยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นให้เราเอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ จะเป็นดวงใสๆ หรือจะเป็นองค์พระแก้วใสๆ เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้นะจ๊ะ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ หรือตรึกนึกถึง องค์พระใสๆ ใจหยุดอยู่ในกลางองค์พระใสๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนาในใจเมาเมาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรหัง จะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึง ดวงใส หรือองค์พระใสๆ ควบคู่กันไปนะจ๊ะ อย่าให้เผลอไปคิดเรื่องอื่น จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง พอใจหยุดนิ่งทุกส่วนก็ จะตกศูนย์เข้าไปสู่ภายในแล้วก็เห็นไปตามลำดับ เช่นเดียวกับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก ที่ท่านได้เห็นได้เข้าถึง ตามกำลังแห่งบุญบารมี ของแต่ละคนนะจ๊ะ วันนี้เป็นวันดี เป็นวันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เรา คุ้นเคยกับคำว่าวันวิสาขบูชา คือวันประสูติตรัสรู้ ปรินิพพาน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของเราพระองค์นี้ เป็นวันเดียวกัน เราต้อง ทำใจให้ใสๆ
หยุด
นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ทั้งวัน
นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย
เป็นอารมณ์
ไปที่กลางดวงบุญ
ที่เรียกว่าเจริญพุทธานุสติ ซึ่งเราได้ศึกษามาพอสมควรแล้ว ในแง่ทางด้านปริยัติ ทางด้านทฤษฎี แต่ในแง่ของการปฏิบัติแล้ว มีสิ่งที่ลึกซึ้งนักและก็น่าอัศจรรย์ ที่การประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของเราพระองค์นี้เนี่ย ท่านในแง่การปฏิบัติ แต่เดิมท่านก็เป็นกายละเอียด เป็นเทพบุตร อยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต ที่เทวดาหมื่นโลกธาตุได้กราบอาราธนา ให้ท่านมาบังเกิดขึ้นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอถึงวาระที่บุญบารมีของพระองค์ ซึ่งเต็มเปี่ยมแล้วจะได้ส่งผล ท่านก็เคลื่อนย้าย เมื่อตรวจตา ดูถึงปัญจมหาวิโลกนะ ซึ่งเราก็ได้ทราบกันอยู่แล้ว และก็ได้เคลื่อนเข้าสู่ ครรภ์ของพุทธบิดา ที่ปากช่องจมูก และก็เคลื่อนไปตามฐานต่างๆที่หัวตา กลางกลางศีรษะ เพดานปาก ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือก ไปที่ฐานที่หก ระดับเดียวกับสะดือแล้วก็ ไปตั้งอยู่ที่ฐานที่เจ็ด ของพุทธบิดา เพื่อดึงดูด ให้ไปหาพุทธมารดา จะได้ประกอบธาตุธรรมส่วนหยาบ ห่อหุ้มกายละเอียดเอาไว้ ซึ่งการที่จะบังเกิดเป็นกายมนุษย์หยาบนั้นนะ ใจของทั้งสามคือพุทธบิดาพุทธมารดา และบรมโพธิสัตว์ จะต้องหยุดกันเป็นจุดเดียวกัน ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ของนางพุทธบิดาพุทธมารดา จึงจะมาเกิดขึ้นมาได้ แล้วก็ห่อหุ้ม โดยธาตุธรรมส่วนหยาบ ก่อเกิดเป็นกายของเจ้าชายสิทธัตถะ เพราะฉะนั้นการมาเกิดขึ้นของพระองค์ ในด้านการปฏิบัติ ก็บังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด และเมื่อ วันตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใจของท่านก็มาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จนกระทั่งได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อถึง วันสุดท้าย แห่งพระชนชีพของพระองค์ จะดับขันธปรินิพพาน ใจท่านก็ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตั้งแต่วันตรัสรู้ธรรมเรื่อยมา ในกลางกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อดับขันธ์ต่างๆทุกๆขันธ์หมดแล้ว ใจของท่านก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน กายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตกศูนย์ แล้วก็ ดับขันธปรินิพพานไปบังเกิด ในอายตนะนิพพาน เพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้ในแง่ของการปฏิบัติ จะตรงกันในตำแหน่งเดียว ทั้งประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน ตลอดพระชนชีพ ตั้งแต่ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หัวข้อธรรมมีมากมายถึง แปดหมื่นสี่พัน ปฐมขันธ์ จะเริ่มต้นอย่างไรก็แล้วแต่ เพื่อเทศนาสั่งสอนกับผู้มีบุญที่เป็นทั้งมนุษย์ เทวดา พรหมและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตอนสุดท้าย ก็จะต้องมาลงอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ เพราะการบรรลุมรรคผลนิพพานนั้นมีอยู่ที่เดียว คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะฉะนั้นหัวข้อธรรมอะไรต่างๆที่บังเกิดขึ้น ก็เป็นไปเพื่อนำสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้หลุดพ้นจาก ทุกข์ทั้งปวง ตามกำลังแห่งบารมี อย่างต่ำก็เป็นกัลยาณชน เป็นคนดีที่โลกต้องการ มีศีลห้าเป็นปกติ มีศีลแปด ในทุกวันพระ แล้วก็สั่งสมบุญบารมีทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้น เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของเพื่อนมนุษย์ ถัดมาก็ เป็นชาลาภีบุคคล ได้เข้าถึง รูปฌานและอรูปฌาน มีใจตั้งมั่นอยู่ภายใน สูงกว่านั้นก็เป็นโคตรภูบุคคล คืออยู่ครึ่งทาง ระหว่างความเป็นปุถุชนและความเป็นพระอริยเจ้า คือเลยความเป็นปุถุชน แต่ยังไม่ได้เป็น พระอริยเจ้า โดยมีพระรัตนตรัย ที่บังเกิดขึ้นภายใน เห็นชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลา ทั้งหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดิน ได้เห็นธรรมกายโคตรภู หน้าตักหย่อนกว่าห้าวานิดหน่อย ชัดใส แจ่มกระจ่างอยู่ตลอดเวลา ขั้นถัดไปก็เป็นพระโสดาบันบ้าง พระสกทาคามีบุคคลบ้าง พระอนาคามีบุคคล และก็เป็นพระอรหันต์ บรรลุอรหัตผล คำสอนของพระองค์ทำให้ผู้ที่มีบุญปฏิบัติตามคำสอน ล้วนเกิดประโยชน์ ทั้งประโยชน์ปัจจุบัน ประโยชน์ในอนาคต และก็ประโยชน์อย่างยิ่ง คือดับทุกข์ได้ขจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันดี วันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราคุ้นเคยว่าวิสาขบูชา ลูกทุกคนซึ่งเป็นชาวพุทธ ที่หนักแน่นอยู่ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวัฒนธรรมของชาวพุทธ ก็จะต้องมาระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นอารมณ์ให้ได้ ตลอดทั้งวันทั้งคืน ในช่วงเช้านี้เนี่ย ให้นึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า อยู่ที่กลางกาย ฐานที่เจ็ดดังกล่าว จะเริ่มต้นจากดวงใสๆหรือองค์พระใสๆก็ได้ เพื่อที่จะชำระกายวาจาใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ จะได้เหมาะสม ที่จะรองรับ บุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำทานรักษาศีลหรือจะเจริญภาวนาเป็นต้น อานิสงส์นี้ก็จะยิ่งใหญ่ไพศาล ทำน้อยก็ได้บุญมาก ทำมากก็ได้บุญมากยิ่งขึ้นไปตามลำดับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ ให้ลูกทุกคน ประคองใจให้หยุดนิ่ง ให้ใจหยุดใจนิ่งให้ใจใสๆดังที่ได้แนะนำมานะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ